สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มาย ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้ มายก็มีแนวทางการแต่งนะคะของ Ford Ranger XLT เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะสำหรับตัวนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมี หก สีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ จะมีสีน้ำเงินนะคะ คันที่ไมค์กำลังจะรีวิวนะคะ สีแดง สีดำ สีเทาดำ สีบอลนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ มีให้เลือกถึง หก สีกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะชุดแต่งที่ไมค์จะพามาดูนะคะ จะมาเป็นงานของแฮมเมอร์รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวไมค์จะพามาไล่ทีละจุดเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะเริ่มที่ตัวด้านบนก่อนดีกว่า ด้านบนนะคะ มายจะใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ จะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย จะทำเป็นสีน้ำเงิน ตัดด้วยดำด้าน แล้วก็ใส่เป็นตัวแรดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นตัวแรดหรือว่ากระทิงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวม้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นทรงของ Raptor เป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ จะทำเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่เลยนะคะที่ไมค์บอกว่าชุดแต่งเป็นงานของ Hammer นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมาเป็นรุ่นของ King Series นะคะ มีห่วงลากจูงนะคะ พร้อมยางกันกระแทกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เหล็กแบบว่าแข็งมากๆหนามากๆนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ เขาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาต่อในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ในชุดตัวไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะสำหรับไฟหน้านะคะของ Ford ทุกรุ่นเลย ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นตัวไฟนะคะ แอล อี ดี หรือว่าไฟหน้า Mustang แบบเต็มระบบนะคะ ไมค์ก็สามารถจัดให้กับลูกค้าได้นะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นอะไรที่รับกันแล้วก็ลงตัวนะคะสำหรับตัวชุดหน้าแฮมเมอร์มากๆเลยนะคะสำหรับตัวยางนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นงานของ Maxxis นะคะ Big Horn เจ็ดหกสี่ นะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ดอกยางเขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะ โหดมากๆเลยคือเต็มเต็มเกือบเต็มสูงอ่ะเออลายแม็กก็จะมาเป็นลายแม็กของ Marvel นะคะ เป็นสีดำเงาตัดด้วยขีบเงินนะคะ ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมที่มาจากโรงงานนะคะ ไมค์จะปิดเป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้ารอบคันอยู่แล้วนะคะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลย มาพร้อมกับตัวนี้เลยกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เราจะเปลี่ยนตัวบันไดข้างเป็นงานของแฮมเมอร์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของชัตดาวนะคะ ซีรีส์นะคะ แข็งแรงนะคะตัวนี้มาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะ มาต่อกับตัว roll bar ด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ roll bar ด้านหลังของเราก็ยังคงเป็นงานของ แฮมเมอร์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของไทเทเนียมนะคะ เขาจะมีไฟเบรกไฟถอยนะคะ ให้กับลูกค้าด้านหลังเลย อย่างที่ไมค์บอกชุดครอบนะคะ ไมค์จะครอบให้กับลูกค้ารอบคันอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับใส่ตัวเบ้ารองมือปลายดาบนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็ยังคงเป็นงานของ แฮมเมอร์ นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Nova Series นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะ เราเปลี่ยนชุดแต่งไปแต่เซ็นเซอร์ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวบล็อกไฟนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลย สวยงามนะ คันนี้คือแต่งออกมาแล้วแบบว่า ออฟโรดดุดันมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบลงตัวสุดๆเลยสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่มีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ ไมค์ยินดีให้คำปรึกษา อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ขอแค่คุยกับไมค์ตรงๆ พร้อมจบทุกข้อเสนอ พร้อมจบทุกแคมเปญนะคะ แต่งได้ทุกแบบ แต่งได้ทุกสไตล์นะคะ ขอแค่โทรเข้ามา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย